สวัสดี
มันจุ่มน้ำลวกมาเนี่ย
สวัสดีจ้ามาเด้อมาเด้อมาได้กิน
อืม
<laughs> ส้มตำไก่ย่างส้มตำจ้า ปูปลาร้าตำไทยจ้ามาเด้อกินด้วยกันจะแซ่บแซ่บเด้อตอนเที่ยงเด้อพี่น้องเด้อข้าวเที่ยงกินแบบนี้แหละแซ่บ
มันมาน้อยอ่ะ
โอ้ยทีหลัง ตามเอง
อืมคนตำมันต้องตำอร่อยสิคะ
อืม ก็ตามเองไงได้อร่อย
ก็ตำขายมันต้องอร่อยเนาะ
เนี่ยมาเด้อเด้อแซ่บคือไม่ให้เห็นหน้านะคะ เห็นแต่มือพอ
ดีมากกำลัง
ไม่ให้เห็นหน้า
อาปากเคี้ยวอยู่
ให้เห็นแต่มือพอ ไม่ตำไทยเยอะจัง
เมื่อวานไง
มันเชิญไม่อร่อย
นี่ของเมื่อวานแล้วเหรอ
ลองกินนี้เป็นไงไม่อร่อยเลย
อืม มันคลายเครื่องแล้ว
บอกไอ้เกะบอกไอ้ไผ่ว่าทิ้งไปเถอะมันก็ยังจะเอามากิน
อืม
เดี๋ยวมันมาให้มันไปซื้อใหม่
ลุงไม่ลงมากินนะ
ตั้งพอใจอยู่ ลุงก็มากินอย่างเดียวกินไก่ทอดก็พอบอกกินข้าว
ผมก็ดูแลเองก็รู้ว่าพี่
ไม่ใช่ของป้านา ของเฮียนา อืม
เดี๋ยวก็สำลักหรอก
ที่จะปลูกกล้วย
ว่าจะลกไปไหม
ปลูกกล้วยตรงร่องไง
อ๋อ จะเอาแต่หินกาบนี่แหละลง หินกาบลงแต่หนทางเหรอพะทำแต่ทางอย่างเดียว
อืม
ไม่เห็นก็มาตัดไม้สักทีอะ
เมื่อวานเขาตัดบ้านตรงโค้งนี้ วันนี้เขาพาเมียไปหาหมอ คนที่ท้องอ่ะเมียคนตัดอ่ะ
อิ่มแล้ว
ส้มตำไม่หมดเลยอิ่มเลยแหละ
จริงๆข้าวเหนียวข้าวเหนียวทำให้อิ่มเร็วนะ
ข้าวเหนียวไม่นิ่มเลยอ่ะ
อืม ไม่อุ่นไม่อะไรเลย
ข้าวหนึ่งเมื่อเช้านี้ก็เป็นอย่างนี้แหละข้าวกินไม่ใช่ข้าวซื้อแบบเราไอ้แบบเขาทำขายไม่เอาแบบนั้นมันกินไม่ได้
อืม คนทำกินมันต้องอร่อยกว่าคนทำขาย
อืม เขากินกันแบบนี้เขาไม่กินแฉะ
อื ม
อืม
อืม
แต่ไม่แฉะนะทำนิ่มๆมาไม่แฉะ
นะพี่น้องนะเซฟๆน้ำสด.